ครับน้องๆแนะนำให้เก็บไข่ไปด้วยนะ นี่ไงได้มาแล้วธนูสองคำรู้เหลืองเรียบร้อยได้มาแล้วหามุมโอ นี่ ใช่น้องตัวที่8ได้มาแล้วไปแล้วจ้าน้องรางวัล นี่รางวัล quest ของเรานะครับคือแอมเบอร์ บ้าไปแล้วน้องๆโอ้โหเจอตอนนี้แล้วพี่จะเอาอะไรจับอ่ะ เอาละครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Happy นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การกับเกม ArkSurvival Mobile EP 5 <laughs> Day 5 หรือว่า Day 6ครับจำไม่ได้ละโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับเดินทางนะครับออกผจญภัยต่อเนื่องเลยนะครับหลังจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราไปเอายาคูณ10มาเนาะสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆมาทำ quest เบื้องต้นที่สำคัญนะครับในการดำรงชีพของเรากันนะครับน้องๆดูซิจะมี quest อะไรบ้างและมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับสำหรับรางวัล quest เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มทำเลยนะครับมาเริ่มกันที่ quest แรกเลยนะครับหลังจากที่ตัวละครเรานะครับมีเลเวล10นะมันก็จะมี quest นี้นะครับโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวพี่ขอ drop ของที่ไม่ได้ใช้ทิ้งก่อน เดี๋ยวอันนี้ใช้ อันนี้ใช้เดี๋ยวนะมีอันไหนไม่ได้ใช้มั้งโอเคน่าจะหมดขนสัตว์เอาทิ้งนี่นะครับ quest แรกนะครับที่สำคัญเลยก็จะเป็น quest นี้เลยนะครับน้องๆมันจะขึ้นมาเลยนะครับก็คือ tame เจ้า ดิวโรนะครับนั่นก็คือเจ้านี่อยู่หน้าพี่เลยนะครับน้องๆแล้วก็มี quest สำหรับ สังหารด้วยนะครับสังหารก็จะเป็น quest นี้เลยนี่ quest นี้เลยนะครับก็จะได้รางวัลเป็นธนูเรามาทำ quest นี้กันก่อนเลยดีกว่าครับน้องๆไป ขั้นแรกนะครับเราจะต้องปลดล็อกธนูก่อนตอนเลเวล7นะฮะ quest จะมาประมาณเลเวล10แหละประมาณนี้นะครับให้น้องนะครับกดรับ quest เลยแล้วน้องก็จะได้รางวัลนะครับเป็นนี่เลยธนูไม้นะครับถ้าน้องๆอยากได้ของดีก็ให้สังหารไป2ตัวเพราะ quest มันต้องทำ3ตัวถูกปะให้สังหารไป2ตัวนะครับแล้วน้องๆก็เก็บอีกตัวหนึ่งไว้นะครับเพื่อจะสังหารเป็นตัวสุดท้ายนะครับน้องๆก็จะได้รางวัลนะครับที่ดีนะแต่ถ้าน้องๆแบบไม่ได้สนใจว่าจะเอารางวัลจากมันก็สามารถฆ่ามันได้เลยนะโอเค พี่ขอจับก่อน1ตัว จึ๊บ อ้าวตุย บ้าเอ้ยคือพี่มีรางวัล quest เอ้ยพี่มี quest ที่จะต้องจับเจ้าดิวโลด้วยไงพี่ก็เลยกะว่าจะจับไว้ก่อน1ตัว ตัวนี้แหละน้องๆเรียบร้อยที่เหลือพี่ปราบเลยครับน้องๆนี่แน่นี่แน่ที่เหลือปราบเลยขอหน่อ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 ยมาลงมาแรงอ่ะ ขอหน่อยงูเงอะมาดิวโลมา มาเอ้ยน้องไข่สำคัญนะครับน้องๆแนะนำให้เก็บไข่ไปด้วยนะ นี่ไงได้มาแล้วธนูแต่เหมือนเดิมนะครับแนะนำนะถ้าน้องๆอยากจะได้แบบ damage แรงๆก็ให้น้องๆนะครับ ใช้วิธีการ save ก่อนที่จะสังหารตัวสุดท้ายนะครับน้องๆเฮ้ยเอาไข่มาด้วย <laughs> นี่ประโยชน์จากไข่ เฮ้ยแล้วก็มีซีเมนต์ด้วยอะ เดี๋ยวซีเมนต์ของฟรีป่ะไม่ต้องไปหาจากรังบีเวอร์ <laughs> หาจากไอ้นี่แหละแต่ว่าพี่ยังจับมันไม่ได้ดังนั้นก็จัดการมันไปก่อน <laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆนี่ไหนว่าตัวนี้ โอเคตัวนี้เลยที่เราจะจับพี่มีไข่ของเจ้ายูโรด้วยนะเดี๋ยวพี่จะไปทำ kibble ในอนาคตให้น้องๆดูนะตอนนี้ก็เอาอันนี้มาก่อนเนื้อน่องนะครับเนื้อน่องเดี๋ยวไปหาเนื้อน่องมาเพิ่มดีกว่าพอเนื้อน่องจะทำให้มันกินเร็วขึ้นคือถ้าเราไม่ได้นอนแบบนี้นะครับจะทำให้มันอะตื่นแล้วเฮ้ยชิบหายแล้วโจทย์มาว่ะน้องๆ ชิบหายแล้วมากัดหน่อยเฮ้ยมากัดหน่อยมากัดไอ้นี่กัดไอ้ raptor กัด กัดนั่น อุ้ยกัดนั่น อุ้ยบ้าเฮ้ย โอ้ย เกือบตุย ชิบเพ่งเดี๋ยวกินไข่งูก่อนโอ้โห บ้าเอ้ยได้ใช้กันเลยทีเดียวเฮ้ยไข่งูดีนะเพิ่มเลือดน้องๆเปิดหัวมาก็จะตุยซะแล้ว <laughs> เฮ้ยโอเคน้องเดี๋ยวเอาเนื้อน่องไปให้ไอ้เจ้า ยูโรกัน บ้าเอ้ยเกือบไปแล้วน้องๆเอ้ย ไเกือบได้ว้าวุ่นกันแหละ โอเคน้อง มาเอาใส่ไปเลยครับ เมื่อกี้เราได้ธนูมาแล้วนะลืมเช็คนี่ damage 88 แต่ถ้าน้องๆอยากได้แบบ รางวัลที่มันดีกว่านี้นะครับก็แนะนำนะครับให้น้องๆอ่ะทำการ save ก่อนย้ำอีกทีนะ save ก่อนที่จะยิงตัวสุดท้ายนะครับน้องๆโอเค ชึบ ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วก็ใส่เนื้อน่องให้เขาไปเลยครับปึ๊บ สองคำรู้เหลืองเรียบร้อยได้มาแล้วโอเคเท่านี้นะครับน้องๆก็จะได้เจ้าดิวโลมาใช้งานแล้วแล้วกดสตาร์ทนี่กด quest แล้วกดสตาร์ทเลย นี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ นี่เห็นไหมครับไปมองที่เขาแล้วก็กดที่หัวกะโหลกกดไปที่ชื่อเขากดเครื่องหมายถูกเท่านี้ก็เรียบร้อย quest ผ่านแล้วน้องๆเป็นไง2 quest แบบง่ายดายและรวดเร็วกันเลยทีเดียว นี่ได้ XP มาด้วย 1,000 XP นะครับให้กับเจ้าดิวโลนะนี่ครับธนูพี่ไม่ได้ใช้พี่ขอทิ้งเลยแล้วกันนะครับเพราะน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ7กิโลนี่ไม่ได้ใช้ <laughs> โอเคแล้วก็มาดูนะครับมี quest ไหนโผล่ขึ้นมาอีกตอนนี้นะครับก็จะเป็น quest ทำ kibble นะครับของเจ้าโดโดนะแต่อันนี้พี่ยังไม่ทำนะครับตอนนี้ quest หลักๆก็หมดแล้วนะครับ quest ใหม่ที่ขึ้นมานะครับก็จะเป็น quest ทำเสื้อหนังเดี๋ยวเรามาทำกันไปเลยดีกว่าครับน้องๆสำหรับเสื้อหนังนะครับรางวัลของเราก็คือรองเท้าหนังนะนี่ ทำ quest มาเลยนี่ครับรับ quest มาเรียบร้อยนะครับน้องๆไหนวะนี่กดสตาร์ทเลยจึ๊บแล้วก็กดไปที่กระเป๋า เรากด craft ชุดหนังลงมาเลยนะครับ5ชิ้น นี่จะเป็นไอ้ quest ง่ายๆในช่วงเบื้องต้นนะ แจ๋วเหมือนเดิมนะครับถ้าน้องๆอยากได้ รองเท้าที่มี armor สูงๆก็ให้ save ก่อนนะครับที่น้องๆจะส่งหรือว่าใส่อุปกรณ์สุดท้ายนะครับในส่วนไหนของร่างกายก็ได้นะถ้าน้องใส่เป็นชิ้นสุดท้ายถือว่า quest มันจะสำเร็จ ไปเลยนะครับดังนั้นให้ใส่ไว้ทั้งหมด4ชิ้นแล้วก็เก็บชิ้นที่5ไว้ใส่นะครับให้ save ไว้ก่อนเนาะโอเคแต่พี่ไม่สนใจนะเพราะพี่จะไปหาชุดที่มันดีกว่านี้ในอนาคตตอนนี้พี่ขอใส่ทุกส่วนเลยนี่เท่านี้นะครับใส่ชิ้นสุดท้ายปุ๊บรางวัล quest ก็สำเร็จพี่ก็จะได้รางวัล quest ในช่วงต้นเกมมาแล้วนั่นก็คือรองเท้าบูทสุดแข็งแกร่งสีอะไรเอ่ย สีม่วงมาดู armor กันน่าจะดีนะดวงเราคงไม่เกลือหรอก หุย300ครับน้องๆทนหนาว200โอ้โหเป็นรองเท้าที่ทำให้เราทนสภาพหนาวได้ดีเลยทีเดียวครับน้องๆนี่ใส่เลยเป็นไงครับแจ๋วเท่านี้เราก็ได้เสื้อใหม่มาใส่ละเฮ้ยแจ๋วเลยครับมาดูดิมี quest ใหม่โผล่ขึ้นมาอีกปะ โอเคตอนนี้ก็ แทบจะหมดแล้วนะครับส่วน quest ใหม่ที่เด้งเข้ามานะครับนั่นคือ quest ถ่ายสัตว์กินพืชนะครับถ่ายรูปสัตว์กินพืชนั่นเองเราทำเลยนะครับน้องๆนี่วิธีการทำก็ง่ายๆนิดเดียวครับ ปุ๊บรับ quest มาแล้วกด manual save ด้วยนะ quest นี้ชอบทำให้เด้งนะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวพี่จะเริ่มถ่ายเลยตัวแรกน้องๆไปหาสัตว์กินพืชกันมันจะถ่ายสัตว์กินพืชทั้งหมด8ชนิดนะครับน้องๆตัวอะไรก็ได้นะขอแค่เป็นสัตว์กินพืชเดี๋ยวเราไปหาพร้อมๆกันเลยเอาตัวอะไรดีเนาะ สัตว์กินพืชตัวแรก นี่ไงน้องไทรเซราทอปตัวนี้เลยโอเค วันนี้เราจะมาเก็บ quest กันนะครับน้องๆนี่ไง กดถ่ายครับปุ๊บ ถ่ายเรียบร้อย ถ่ายยังวะ โอเค ถ่ายเรียบร้อยครับน้องๆ กดออกกดออกปุ๊บ เสร็จไปแล้ว1สายพันธุ์เวล30เองเหรอไทรเซราทอป อุ้ย โอเคไปเคลียร์กันเองตัวต่อไปก็จะเป็นเต่านะครับน้องๆย้ำทุกครั้งนะครับ quest นี้นะครับถ้าน้องๆทำแนะนำให้กด manual save ทุกครั้งที่ ถ่ายนะครับเพราะไม่งั้นอ่ะน้องมันจะเด้งนะพี่ก็ไม่รู้ทำไมมันเด้งนะครับแต่มันชอบเด้งอ่ะ quest เนี้ย quest อื่นไม่เด้งนะแต่ quest นี้เด้งประจำเลยโอเคนี่ตัวที่2คือเต่าได้แล้วเราต้องใช้ทั้งหมด8ตัวนะครับน้องๆรางวัลก็คือ5 amber นะ โอเคได้ละปึ๊บ เอาละอย่าลืมนะครับถ่ายเสร็จปุ๊บกด manual save นะครับน้องๆตัวที่3นู่นเลย <laughs> พระซอของพี่อยู่นู่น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 นี่ตัวที่3นี่ตัวที่3ย้ำอีกทีนะอย่าลืมกด manual save นะน้องๆมันเด้งจริงๆนะ <laughs> เดี๋ยวนะเฮ้ยเมื่อกี้ได้อยู่ มุมนี้มุมนี้จึ๊บเรียบร้อย ถ่ายทุกตัวเลยเราอะ นี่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 แจ๋ว พี่ว่ามันก็น่าสนใจอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวนะ พี่ขอแบบ ไอ้นี่หน่อยเก็บรูปมันไว้ด้วย โอเค <laughs> โอเคครับน้องๆตัวที่3มา พี่ขอกด manual save ก่อนจึ๊บ เดี๋ยวพี่ขอกลับไปถ่ายรูปเต่ากับรูปไทรเซราทอปเก็บไว้ก่อน นี่เราจะได้แอมเบอร์มาใช้ฟรีกันแล้วน้องๆ ตึ๊ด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  นี่ถ่ายรูปสัตว์กินพืชไว้ก่อน โอเค ฉับ จึ๊บโอเค <laughs> อันนี้พี่ถ่ายเองนะพี่จะไปทำหน้าปกครับน้องๆพี่จะไปทำหน้าปกครับ <laughs> ใครเคยทำ quest นี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับบอกกันได้นะว่าน้องถ่ายอะไรตัวอะไรไปบ้างนะ ส่วนพี่ก็จะเลือกเป็นนี่เลยเจ้าพวกนี้แหละ <laughs> ดูซิว่าน้องๆมีตัวไหนกันบ้างนะใครถ่ายตัวอะไรก็บอกบ้างนะหรือว่าใครยังไม่ได้ทำ quest นี้ก็อย่าลืม บอกพี่การบ้างนะครับน้องๆจะได้เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นความรู้ เบื้องต้นให้กันด้วยนะโอเคตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ3ตัว ตัวที่4เอาตัวอะไรดีที่อยู่แถวนี้แหละ พาราเซอร์ไหม พาราซอแล้วก็ต้องมีพาราเซอร์จริงไหมน้องๆ งูไม่เอางูไม่เอา <laughs> งูไม่เอา หอยทากก็ไม่เอา ดูซิแถวนี้มีตัวอะไรเพิ่มเติมให้พี่การได้ถ่ายบ้าง นู่นไงเจ้าพาราเซอร์ แจ๋วเลยน้องๆ เดี๋ยวนะ โอเคมุมนี้ได้ว่ะกดถ่าย ถ่ายยัง โอเคถ่ายเรียบร้อยแจ๋วตัวที่4ของพี่แต่พี่ไม่เอามุมนี้พี่ขอมุมอื่นมุมอื่นมุมอื่น นี่พี่ขอมุมนี้ละกัน นี่มุมนี้แกหล่อดี อาจืบอาจืบ หามุม นี่ <laughs> ตัวที่4ครับถ่ายรูปเป็นหลักฐานอาจืบนี่ไงน้องได้มาแล้วตัวที่4ชวบ กดกระเป๋า manual save โอเค งูยาไอ้งูบ้านี่ เดี๋ยวจับไปทำซอยจุซะนี่ <laughs> ตัวที่4แล้วนะครับน้องๆโอเคไปหาตัวที่5กันเลยเอ้ยพี่เจอแล้ว นี่ไงตัวที่5นี่ ตัวนี้เลยน้องๆตัวเล็กตัวน้อยเอาหมด แวบเขียวไหม แวบ แวบโอเคเขียว แจ๋วฮึบ กดถ่ายอย่างนี้ก่อน <laughs> จึ๊บ ตัวที่เท่าไหร่วะตัว1 2 3 4ตัวที่5โอเค ได้ตัวที่5มาแล้วย้ำอีกทีนะครับน้องๆอย่าลืมกด manual save นะเผื่อบางตัวมันเด้งนะอันนี้เรื่องจริงนะบางตัวมันเด้งนะไม่ได้โกหกกันเนี่ย <laughs> นี่คือเหตุผลนะครับที่ย้ำบ่อยๆว่าให้น้องๆคือคอยแบบ กด manual save ไปนะโอเคตัวที่5แล้วเหลือแค่3ตัว มีตัวอะไรแถวนี้ที่เป็นสัตว์กินพืชอีกครับน้องๆ3ตัวนี่เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อะชึบ นี่เจ้าเต่าเอ้ยเจ้าหมู อุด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  หมูอุดอุดนี่ถ่าย อะจึ๊บเรียบร้อยตัวที่6แจ๋ว โอเคตัวที่6เรียบร้อย ถ่ายก่อน จึ๊บชวบเรียบร้อยครับน้องๆตัวที่6อย่าลืมกด manual save จึ๊บ ต่อไปก็ตัวที่7 Moschops เฮ้ยแจ๋ว มันต้องอย่างนี้สิเจอง่ายๆ Moschop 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 มุมไหนมุมไหน อ่ะฮะเขียวแล้ว จึ๊บ Moschop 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 โอเค เอาละคราวนี้ก็ไป ถ่ายขึ้นปก ถ่ายขึ้นปกเอาเป็นมุมนี้ ถ่ายขึ้นปก ตัวที่7เรียบร้อย สุดท้ายน้อง ย้ำอีกทีอย่าลืมกด manual save <laughs> อย่าลืมกด manual save นะครับน้องนะคุณพี่เป็นไงไม่รู้ว่าน้องๆจะเลือกตัวเดียวกับพี่ไหมนะตัวสุดท้าย จึ๊บ เห็นลิง <laughs> ไม่เอาเล็บยาวทีแรกจะเอาเล็บยาวนะแต่ว่ากลัวเล็บยาวมันตบพี่เอา ลิงดีกว่า <laughs> นี่ปลอดภัยกว่าเยอะ <laughs> เรียบร้อยน้องตัวที่8โอเคเดี๋ยวมาดูรางวัลกัน เดี๋ยว ชวับ โอเค ตัวที่8เรียบร้อยชวบ เอาเฮ้ยตัวที่7 <laughs> ไม่ใช่ตัว8เดี๋ยวเล็บยาวมันจะตบพี่เอาเนี่ยเดี๋ยว บ้าเอ้ยนับผิดตัวตัวที่7เดี๋ยว เอาตัวอะไรดีวะ เอาแพ็คคีดีกว่าน้องๆเฮ้ยเดี๋ยว raptor ไอชิปไป เฮ้ยไอแพ็คคี ไอพาย raptor ขอให้ตัวนี้เป็นตัวที่8นะบ้าเอ้ย raptor อย่ามานะเว้ย อย่ามานะเว้ย raptor แกอย่ามานะ <laughs> กดเทยก่อนตัวที่8ป่าวะเนี่ย บ้าเอ้ยพี่กลัวแบบ ใช่น้องตัวที่8ได้มาแล้วไปแล้วจ้าน้องรางวัล นี่รางวัล quest ของเรานะครับคือ amber จะภาพหน้าจอกัน ได้มาแล้วนะครับ5 amber นี่หมาพี่อยู่ไหน <laughs> ไปแล้ว เฮ้ยจะบอกนะว่าพี่เจอยูนิคอร์นเดี๋ยว เฮ้ยน้องยูนิคอร์น บ้าไปแล้วน้องๆ โอ้โหเจอตอนนี้แล้วพี่จะเอาอะไรจับอ่ะ เฮ้ยพี่เจอยูนิคอร์นครับน้องๆเอ้ย โอ้ my god โอ้โห คือพี่จับไม่ได้ครับน้องๆ โอ้โหจับไม่ได้อะเราไม่มี kibble ของกิฟฟินนะฮะเพราะมันอยู่ช่วงต้นเกม เศร้าเลยน้องๆอุ้ยเสียใจอ่ะไม่งั้นแล้วก็ หูยเลเวล130เลยอะ น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย ไอ raptor ก็น่าสนใจนะมันไปไหนแล้วอะ <laughs> เฮ้ยเสียดายอะจับไม่ได้ยูนิคอร์น คือจับไม่ได้อะน้องเสียดายอะ โอ้โห เอาละครับน้องๆก็จบไปกับอีกหนึ่ง quest นะครับเดี๋ยวดู quest ต่อไปมี quest ตัวอะไรบ้างนะส่วนอันนี้จะเป็นหากล่องของขวัญพิเศษนะครับแล้วก็ quest ลงถ้ำนะครับลาวาแล้วก็ถ้ำกลาง map แล้วก็อันนี้จะเป็น quest สร้างบ้านนะฮะน้องๆนี่เลยเป็นบ้านไม้นะครับที่เราต้องสร้างกันนะโอ้โหเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลย คือน้องๆพี่อยากจับอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหซัดกันแล้วฮะ <laughs> เฮ้ยอยากจับยูนิคอร์นแต่อุปกรณ์ไม่พอนะครับวัตถุดิบเราไม่มีในการทำ kibble นะอือหือโอเคครับน้องๆก็เป็นว่า EP นี้นะครับสำหรับการทำ quest เบื้องต้นนะครับภารกิจของเราในวันนี้ก็เสร็จลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆแต่เสียดายหนึ่งอย่างนะที่ไม่สามารถจับเจ้ายูนิคอร์นได้นะโอเคครับไม่เป็นไร เดี๋ยว EP หน้าค่อยว่ากันนะโอเคครับน้องๆก็เอาเป็นว่า EP นี้นะครับพี่การก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับน้องๆแล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับจะยังไงก็ฝากน้องๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่การด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่การต้องขอเบรกไว้ก่อน แต่พี่อยากได้ยูนิคอร์นนะทำไงดี <laughs> โอเคแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวนะอย่าบอกนะ เฮ้ยนี่ตายแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยเขาตุยในท่านี้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเอาไอ้คอมปี้ไอ้คอมปี้ เอายังไม่หมดหรอเอาไอ้ตัวเล็กตัวน้อยเยอะหรอ เยอะหรอ เยอะหรอนี่แน่คอขาดไปเฮ้ยน้องดูสิ มันตายแบบนี้เลยเหรอให้ตายเหอะน้อง เฮ้ย ดูมันตายดิอย่างเท่เลย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าไอ้นี่พี่มันจะกัดเมื่อกี้อะจึก อะจึกเดี๋ยวนะเฮ้ยน้องอย่าบอกนะมันกัดอะอะเงียบอะเงียบ เฮ้ยอย่าบอกนะเฮ้ยไอ้นี่พี่มันกัดว่ะ otter อะ <laughs> ดูตึกกระฉุด otter พี่มันกัดนั่นไง <laughs> มันตุยอย่างนี้เลยแหละ <laughs> ตุยแบบเป็นรูปปั้นเลยโอเคครับแล้วเจอกันนะครับน้องรักของพี่บ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวพาไปดูยูนิคอร์น เสียดายอ่ะ อือหือน้องๆคนไหนบอกว่าหายากนะ พี่จะหาง่ายจังวะ ทำไมพี่ดวงดีวะ อ้าวไปไหนแล้ววะจะอวดคนดูซะหน่อยไปนู่นแหละ <laughs> มีน้องๆหลายๆคนบอกว่าหายากนะแต่พี่เหมือนมีดวงอะดูสิหาง่ายเลย น้องๆ อันนี้กระโดดหนีอะปิ้ว เฮ้ยไปเลยไอ้หนู ไปวิ่งตาม อ่ะดึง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 ไปเลยปิ้ว <laughs> โอเค ไปละน้องๆ ไปอยู่กับพี่ไหมไอ้หนู